ผมก็เปิดหน้าต่างจากห้องผมดูมองไปปุ๊บเป็นเงาคนตะคุ่มตะคุ่มสองคน คนหนึ่งคุกเข่าอีกคนหนึ่งยืนอยู่แล้วก็ยกมือไหว้
อืมๆ เฮ้ย ๆ
วิ่งลงข้างล่างแล้วกดเปิดไฟพอเราเปิดไฟปุ๊บไฟตรงที่เขาไหว้มันก็สว่างปุ๊บพอสว่างปุ๊บแตกกระเจิงเปิดไขประตูออกไปสิ่งที่ผมเจอเป็นกระทงไหว้อะครับผมตัดสินใจสิ่งที่ผมทำคือผมวิ่งไปหวดปั้ง
อืม
เราทิ้งกันไว้สัปดาห์ก่อนหน้านู้นเรื่องเอ่อบ้านผมเองถูกไหมครับที่เราทิ้งกันไว้ว่าบ้านผมเป็นบ้านทางสามแพร่ง ถ้าทุกคนจำกันได้นะครับ คือ บ้านทางสามแพร่งเนี่ยมัน มันมันมีการเล่าต่อๆกันมาค่อนข้างเยอะอะนะครับว่าว่ามันเป็นบ้านที่ไม่ดีอย่างนั้นไม่ดีอย่างงี้ถ้าในความเชื่อของมุมมองของเอ่อไสยศาสตร์หรือว่าผีสางเนี่ยนะครับ เขาก็จะบอกว่าบ้านทางสามแพร่งเนี่ยเป็นศูนย์รวมของสัมภเวสีที่มารวมกระจุกอยู่ในที่เดียวกันเป็นศูนย์รวมของพลังอันร้ายกาจมาอยู่รวมกันเป็นศูนย์รวมของผีตายโหงบ้างล่ะ
อืม อือๆ อืม
เพราะว่ามันเป็นจุดที่ทุกอย่างวิ่งเข้ามาตรงที่บ้านหลังนั้นหมดนะครับแต่ถ้าในลักษณะของเอ่อวิทยาศาสตร์ขึ้นมาหน่อยมันก็มีความเสี่ยงที่จะเกิดความอันตรายได้มากกว่าบ้านหลังอื่นเขาก็เลยไม่ค่อยเลือกที่จะอยู่บ้านหรือว่าสร้างบ้านตรงทางสามแพร่งเพราะว่ามันหมายความว่าบ้านของคุณเนี่ยอาจจะถูกพุ่งชนได้จากรถจากอะไรก็แล้วแต่ที่มันทางมันเป็นทางตันเนาะเวลาวิ่งมาตอนกลางคืนอะไรเงี้ยมันก็เลยอาจจะเป็นมุมนั้นแต่บ้านผมเองเนี่ยตอนแรกที่เข้าไปอยู่เนี่ยผมอยู่ตอนอายุ เอ่อสิบสามเอ่อสิบสองขวบสิบสองขวบเข้าไปอยู่ที่บ้านหลังนั้นคุณพ่อซื้อบ้านหลังนั้นแล้วก็รู้ว่าเป็นทางสามแพร่งแต่ว่าซื้อ วันที่คุณพ่อซื้อคุณพ่อก็เชิญหลวงปู่ก็คือปู่ผมเองนะครับ มาดูที่บ้านอ่าคุณปู่ก็บอกว่า
อืม
คุณปู่เป็นพระนะครับก็บอกว่าอยู่ได้ไม่ไม่ได้มีอะไรแล้วก็บอกว่า ชี้ไปที่พ่อผมบอกว่าดวงแข็งอยู่แล้วนี่
อืม
ไม่มีอะไรหรอก
ดวงแข็ง ดวงแข็งเสียด้วย
ใช่
อืม
แต่
อืม
ถ้าพ่อกับพี่ไม่พ่อกับพี่ชายผมไม่อยู่ คนในบ้านจะ ป่วย อันนี้คืออันนี้คืออันนี้มันมาจากประสบการณ์แล้วเพราะว่าทุกครั้งที่พ่อไปต่างประเทศพี่ชายไปนู่นนี่นั่นใช่แล้วแล้วอยู่แค่แม่น้องหรือผมอย่างเงี้ยจะต้องมีเหตุการณ์ให้ป่วยมันอาจเป็นความบังเอิญหรืออะไรก็ได้ถ้ามองวิทยาศาสตร์ก็อาจจะมองว่าเป็นเรื่องของฤดูก็ได้เพราะว่าบ้านเราเป็นภูมิแพ้กันทั้งบ้านพ่อจะไม่อยู่ฤดูนั้นแต่ว่ามันเป็นแบบนั้นจริงๆทีนี้ผมอยู่บ้านหลังนั้นไม่เคยเจออะไรเลยไม่ไม่เคยเจออะไรเลยจนกระทั่งโตขึ้นมาสักประมาณอายุสิบห้าปีจำได้ประมาณเกือบมสามมสี่
อา คนในบ้าน อืม
เอ่อ เราก็หลายคนมาเยี่ยมบ้านเราอะนะครับแล้วก็พยายามที่จะสปอยล์เราบอกเราว่า ทำไมเลือกหลังนี้พยายามจะชี้ให้เราตั้ง เอ่อ ศาลพระภูมิ ซึ่งผมก็คิดคล้ายกันกับคุณพ่อ คุณพ่อแล้วก็คุณพี่ ก็คือเราไม่รู้สึกว่าเราควรจะต้องมี อย่างแรก เรารู้สึกว่าพระในบ้านที่ดีที่สุดเนี่ยคือคุณพ่อคุณแม่ ซึ่งคุณพ่อเนี่ย
อืม ๆ
เชิญย่าทวด เอ่อ คุณย่าเนี่ย เชิญคุณย่าเนี่ยเข้าบ้านมาแล้ว คุณย่าผมเสียไปตั้งแต่ยังเด็ก ๆ อะนะครับ เชิญคุณย่ามาแล้ว คุณพ่อก็บอกว่า "ก็คุณย่านี่แหละที่จะ ถ้าสมมุติมีอะไร คุณย่าก็ ก โกศคุณย่าก็อยู่ คุณย่าก็ดูแลเราไป" นะครับ พ่อก็บอกไม่ทำ โอเค เราไม่ทำก็ไม่ทำ แล้วก็ เอ่อ คุณยายมานะครับ มานอนที่บ้าน วันนั้นเป็นวันที่คุณยายมานอนที่บ้าน
อืม
ปรากฏว่าคุณยายเนี่ยแก่แล้วอะครับ ตอนนั้นน่ะเขาไม่สามารถจะเดินขึ้นชั้น สอง ได้สะดวกนะครับ เราเลยต้องให้คุณยายเนี่ยนอนที่บ้านข้างล่างชั้น หนึ่ง นะครับ บ้านเป็นบ้าน สอง ชั้น ก็นอนที่ห้องรับแขก เอา เอาตงเอาเตียงอะไรลงมาวางนะครับ เอ่อ คุณยายก็นอน นอนไป แล้วเช้าวันรุ่งขึ้นผมก็เห็นคุณยายนั่งตำหมากแต่เช้าเลยครับ หกโมงเช้า ผมลงมา อ้าว คุณยายตื่นแล้ว อะไรอย่างเงี้ย ผมก็ลงมา ทุกเช้าผมจะต้องออกไปซื้อโจ๊กให้คุณพ่อกิน ก็ซื้อโจ๊กมาให้คุณยายด้วย ก็เลยถ่ายคุณยาย แล้วก็ให้นั่ง นั่งให้คุณยายกิน คุณยายก็บอกกับผมว่า "เออ เนี่ย ยายไม่ได้นอนทั้งคืนเลยลูก" ผมก็ถาม "อ้าว ทำไมล่ะครับ?" คุณยายบอกว่า "แรงมากเลย ไม่ให้คุณยายนอนเลย ตัวใหญ่มากเลย" พูด keyword นี้ ตัวใหญ่มากเลย ผมก็ถามว่า "อะไรคือตัวใหญ่เหรอครับคุณยาย?" บอกว่า "ยายก็ไม่รู้ว่าเจ้าที่หรือว่าอะไรนะ แต่ว่าตัวใหญ่มาก" ผมถามว่า ผมก็เลยถามว่า "คุณยายเห็นหรือว่าคุณยายฝัน?" อา เราก็เลยรับรู้ได้ว่า อ๋อ คุณยายฝันครับ พอมันเป็นฝันเนี่ยเราก็จะไม่ได้แบบเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ตอนนั้นเนี่ย
อา
เราก็เป็นเด็กกำลังห้าวอะครับ สิบห้า เราก็ไม่ได้เชื่ออะไร ก็ปล่อยข้ามไป อันนั้นคือเคสแรกที่เกิดขึ้นกับคุณยาย เคสต่อมา
อืม
มาเกิดในช่วงที่ หลังจากที่คุณยายกลับไปไม่นานอะนะครับ ผมเองเนี่ยอยู่กับพี่ชายเราจะนอนห้องเดียวกันที่ชั้น สอง คุณพ่อจะนอน คือพอมันเป็นบ้านแฝดตอนแรกพ่อผมซื้อหลังเดียว อีกสักพักหนึ่งพ่อผมซื้ออีกหลัง
อืม
ก็คืออยู่ติดกันเลย ทุบ ทุบบ้านเชื่อมเข้าหากัน คุณพ่อก็ไปนอนอีกฝั่งหนึ่ง คุณแม่ คุณแม่กับคุณพ่อนอนอีกฝั่งหนึ่ง ผมอยู่กับพี่ชายนอนห้องเดียวกัน มันมีคืนหนึ่งครับ เรื่องนี้ผมไม่แน่ใจ แต่คุณพ่อเคยพูดไว้ว่า ซึ่งผมก็แปลกพี่ แต่เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าทำไมคุณพ่อถึงพูด แต่วันนั้นเนี่ยผมจำได้ลาง ๆ ว่าคุณพ่อพูดว่า "เออ เนี่ยถ้ามีเสียงเรียกตอนกลางคืน ไม่ต้องตอบนะ พ่อไม่เรียก พ่อจะเคาะจาก" คือเวลาเราอยู่ อยู่บ้านแฝดเนี่ยนะครับ มันจะติดกัน พอมันติดกันเขาสามารถเคาะจากห้องเขาอะที่อยู่อีกหลังหนึ่งอะให้เราได้ยินได้ ถ้าเขาจะเรียกเราหรือเขาจะอะไรเราจริง ๆ อะ เขาจะเคาะมา สาม ที เพราะเขาเคาะประจำเวลาผมเล่นเกมกันเสียงดัง นึกออกไหม เด็กผู้ชายอยู่ด้วยกัน สอง คนในห้องก็จะเสียงดัง เขาก็ เขาบอกว่าถ้าเขาจะเรียกอะไรจริง
อืม
ๆ เขาจะเคาะ สาม ครั้ง แล้วค่อยเดินลงไปหาเขานะครับ วันนั้นเราก็เล่นเกมกัน พี่เครื่องหนึ่ง ผมเครื่องหนึ่ง เล่นกันไป เวลาประมาณสักตี หนึ่ง แล้ว พี่ชายปิดคอมกำลังเอนตัวลงนอน ผมก็ยังค้างอยู่ครับ ยังค้างอยู่ แต่พี่ชายบอกว่า "ปิดได้แล้ว นอนได้แล้ว" ผมก็ปิด แล้วกำลังจะลุกไปหยิบผ้าเช็ดตัว เปิดประตูออกนอกห้อง สิ่งที่ผมได้ยินชัดเจนมาก ๆ อันนี้คือเรื่องจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ มันคือการเรียก สั้น ๆ ว่า "เกม"
อืม
เสียงนี้เลยครับ "เกม" แค่นี้
อ๋อ
ผมก็หันไปมองพี่ชาย พี่ชายก็ ไม่ได้พูด แต่ว่าบอกเงี้ย แค่เนี้ย นึกออกเปล่า?
อ๋อ
แล้วผม ผมก็เลยปิดประตู ปิดประตูตัดสินใจ ไม่ กูไม่ออกอะ กู กูไม่เข้าห้องน้ำแล้ว กูปิดประตู กูเดิน เดินกลับเข้ามา ว่า คือยังไงวะ ก็ถามว่าได้ยินไหม เขาบอกเขาได้ยิน เขาได้ยินเหมือนกัน
อืม
แล้วเขาก็ถามผมว่า "เพิ่งเคยได้ยินเหรอ?" อ้าว แจ็กพอตเลย คือหมายความว่าพี่ผมอะเขาจะได้ยินเสียงเนี้ยอยู่หลายครั้งแล้ว แต่ผมเพิ่งเคยได้ยินครั้งแรกเหรอ อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งผมก็เลยถามว่า "แล้วคือพี่กันได้ยินตลอดเลยเหรอ?" เขาบอกว่าเขาได้ยินบ่อย แต่เขาไม่ขานตามที่พ่อเคยบอกไว้
อืม
ผมก็ แล้วยังไง อาบน้ำได้ไหม อะไรอย่างเงี้ย ก็อาบได้ เราก็เลยต้องให้พี่ไปเปิดไฟให้ ก็ไปอาบน้ำนอน คืนนั้นผ่านไป เวลาผ่านไปอีกสักพักใหญ่ ๆ เลยครับ ผมจำไม่ได้ว่าเป็นเดือนหรือเปล่า ผมก็เพลิน ๆ กับการเล่นเกม คราวนี้ไม่ได้ลุกไปไหนครับ ตะโกนมาอีกแล้วครับ เวลาใกล้ ๆ เคียงกันครับ ตี หนึ่ง ตี สอง พี่ชายหลับแล้วครับ "เกม" แล้วมันเป็นแบบเหมือนคนเล่น เหมือนคนทำผิด เหมือนผู้ใหญ่สั่งให้เรานอน ใช่ไหมครับ แต่ว่าเราไม่นอนเราเล่นคอม อย่างเงี้ย พอมีผู้ใหญ่ตะโกนว่า
อืม
"เกม" ผมก็ตะโกนขานกลับทันที แต่ไม่ได้เปิดประตูห้องนะครับ "ครับ ว่าไงพ่อ" แล้วผมก็ลุกเปิดประตู "พ่อว่าไงครับ"
อืม
ซึ่งข้างล่างคือมืดสนิท ไม่มีอะไรเลย ไม่มีใครเรียก
โอ้โฮ เรียบร้อย เออ
ผมก็เลยเดินลง ตอนนั้นเราไม่ได้ เรา เราลืมนึกเรื่องนั้นไปแล้ว เดินลงกำลังจะเดินลงไปถึงชั้น
อืม
หนึ่ง เพื่อจะไปดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น ใช่ไหมครับ พี่ชายสะดุ้งตัวเองตื่นขึ้นมาจากการที่ผมขานแล้วบอกว่า "เข้าห้อง" แค่นี้
อืม
ผมก็อะไรวะ ก็เข้าห้อง แล้วเขาก็บอกว่า "นอนได้แล้ว ไม่ต้องพูดแล้ว นอน" ก็เลยนอน แล้วก็เลยไปเล่าให้คุณพ่อฟังตอนเช้าว่า "เนี่ย เมื่อคืนพ่อเรียกเกมเปล่า?" อย่างเงี้ย บอก "ไม่ได้เรียก แล้วหนูได้ขานไหม?" เราก็บอกว่า "ขาน" เขาบอก "อ้าว แล้วขานทำไม?" อะไรอย่างเงี้ย บอก "ไม่รู้ก็นึกว่าเรียก" บอก "คราวหลังไม่ต้องขานนะ" เราก็เลยถามเขาครับว่า "ทำไมไม่ต้องขานอะพ่อ?" เขาบอกว่า "มันเรียก เขาเรียกสิ่งนี้กันว่า ลมเพลมพัด หรือเขาเรียกสิ่ง ผมมัน คือมันมี สอง เคส คือสิ่งเนี้ยคือลมเพลมพัด กับอีกสิ่งหนึ่งที่พ่อบอกว่า ก็อาจจะเป็น นั่นแหละสิ่งที่เราไม่รู้ไม่เห็นเนี่ย เขาบางทีเขาอาจจะมา
อืม
มา ณ จุดนั้นให้เราแสดงพลังบางอย่าง อะไรอย่างเงี้ย ลมเพลมพัดที่ว่ามันหมายถึงแบบว่ามีคนทำของในช่วงเดือนและวันเวลาที่เป็นวันปล่อยของครับพี่หมีกับเนส คือวันพวกแบบวันพระวันโกน
อืมอืม
วันอะไรก็แล้วแต่ มันอาจจะเป็นแบบนั้น แล้วบ้านเราอะครับอยู่ตรงจุดที่เขาเชื่อกันว่าเป็นจุดรวมของครับ ทางสามแพร่งเป็นจุดรวมของ มันก็เลยทำให้พ่อเนี่ยบอกว่า ไม่ต้องขานนะครับ นั่น นั่นคือจุดที่ว่าขานไม่มา แต่ ส แต่สุดท้ายผมขานไปเนี่ย ถามว่าผมเจออะไรไหม ผมไม่เจออะไรนะครับ ผมขานไป แต่ว่าสิ่งที่มันยังเป็นอยู่เสมอก็คือ ตั้งแต่ สิบห้า ยัน สิบแปด ครับ จนผมออกไปเรียนที่ม.บูรพาเนี่ย เดือนหนึ่ง สอง เดือน สาม เดือน เราจะต้องได้ยินชื่อตัวเองกัน หรือบางครั้งก็ได้ยินชื่อพี่ชาย บางครั้งพี่ชายก็ได้ยินชื่อผม
อืมอืม
จนพี่หมีกับเนสครับ เรื่องนี้มันกลายเป็นความเคยชิน ว่าเดี๋ยวถ้าได้ยินก็ต้องไม่พูดนะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ย แต่มันก็แบบสาม
อืม
เดือนครั้งหนึ่ง สี่ เดือนครั้งหนึ่ง บางทีนอนคนเดียวก็มี แต่ว่าส่วนใหญ่อะมันชอบมาเป็นประสบการณ์คู่เหมือนกันนะ คือแบบเรียกก็หันไปมองหน้า อา ได้ยิน โอเค ได้ยินก็คือได้ยิน แล้วก็เล่นกันต่อไป อันนั้นก็คือเรื่องแปลก ๆ ที่มันเกิดขึ้นที่บ้านทางสามแพร่งที่ผมอยู่ ซึ่งเป็นบ้านที่อยู่ ณ
เออ
ก่อนหน้านี้ แต่ว่าอีกเคสหนึ่งที่หนักที่สุดที่เคยโปรยไว้ก็คือ ผมเจอคนที่ตั้งใจมา ผมไม่แน่ใจว่าตั้งใจจะไหว้ หรือว่าตั้งใจจะทำอะไร แต่สิ่งที่เขาทำคือเวลาเที่ยงคืน ณ เวลานั้นประมาณเที่ยงคืนกว่า ๆ เขาเอา ตอนแรกผมไม่เห็นหรอกนะครับ หมาผมเห่าเยอะมาก ผมก็ตกใจว่ามันเห่าอะไร ผมก็เปิดหน้าต่างจากห้องผมดู มองไปปุ๊บ อ้าว เป็นเงาคนตะคุ่ม ๆ สอง คน คนหนึ่งคุกเข่า
อืมอืม
อีกคนหนึ่งยืนอยู่ แล้วก็ยกมือไหว้
อืมอืมอืม
แล้วไหว้บนป้าย
โอ้ย
ไหว้ ไหว้ตรงป้ายหน้าบ้านผมพี่ ไหว้ตรงป้ายเลยครับ ผมก็อะไรของพวกมึงวะ
อา
ทีนี้เราก็เลยวิ่งลงข้างล่างแล้วกดเปิดไฟ พอเราเปิดไฟปุ๊บ ไฟตรงที่เขาไหว้มันก็สว่างปุ๊บ พอสว่างปุ๊บ แตกกระเจิง สอง คนก็ขึ้นรถมอไซค์ แล้วก็สตาร์ตออกไปเลย สตาร์ตออกไปผมก็หงุดหงิด พี่ชายก็ตามลงมา ผมก็เอาแล้ว อะไรวะ มันทำอะไรกัน คือเราอยากรู้มาก ซึ่งเราก็ไม่ได้อยากไปปลุกพ่อกับแม่
อ่าอืม
เราก็เปิดไฟไขประตูออกปุ๊บ เปิดประตูหมาเห่าก็เอาหมาเข้าไปล็อกก่อน เปิดไขประตูออกไป สิ่งที่ผมเจอเป็นกระทงไหว้อะครับ มีหมาก มีพลู มี
อ่าอ่า
ของเป็นเหมือน เป็นเหมือนของกินน่ะครับ ข้าวสาร หรืออะไรแบบมีแห้ง ๆ อะครับ ไหว้แล้วก็ธูปก็ยังจุดอยู่เลยครับ แต่ผมจำไม่ได้แล้วนะครับว่ากี่ดอก แต่ธูปยังจุดอยู่เลย ผมตัดสินใจตอนนั้นคือเราเด็กครับ เราไม่รู้ครับ ด้วยความไม่รู้ว่ามันคืออะไร เราก็คล้าย ๆอย่างงี้ครับ
อืมอืม
แต่ว่าอันนี้มัน แต่มันจะห่อมาอย่างดีเลยครับเนส มันจะห่อมาเป็นแบบเหมือนเคยกินห่อหมกเปล่าทุกคน นั่นแหละมันจะอยู่ในเหมือน เหมือน เหมือน เหมือนห่อหมกเลยครับ ผมตัดสินใจสิ่งที่ผมทำคือผมวิ่งไปหวด
อืม
ปั้ง กระทงแม่งบิน <chuckles> กระทง ไปตรงกลางถนน น้ำที่แม่งวางก็กระเด็น
อ่า
ปึ้ง แล้วก็ด่าหยาบคายนิดหน่อยว่า "ไอ้เหี้ยนี่บ้านกู"
เออ ๆ
แล้วก็ตะโกนแบบดัง
เออบ้านเราเออ
ๆ อะเออ ตะโกนแบบดัง ๆ อะ "นี่บ้านกู" ซึ่งผมไม่รู้มันคือบ้านหลังไหน แต่ผมแค่รู้สึกคลับคล้ายคลับคลาว่า มันอยู่ในซอยเดียวกันทางด้านซ้าย ผมเลยตะโกนด่าไปทางด้านซ้าย เพราะผมไม่เห็นมอไซค์แล้ว มันอาจจะเข้าบ้านไปแล้วก็ได้ หรืออะไรไม่รู้ ผมไม่แน่ ไม่แน่ใจ แล้วก็เข้าบ้านมาครับ วันที่เข้าบ้านก็เข้าบ้านมา คืนวันนั้นน่ะไม่ ไม่ ไม่มีอะไร เราก็นอนปกติ ไม่ได้คิดด้วยซ้ำว่าคืออะไร จนคุณพ่อคุณแม่เนี่ยออกไปทำงาน แล้วไปเจอไอ้ ไอ้กระทงอันเนี้ยมันเละอยู่ตรง เลยไปตรงจุดทางสามแพร่งตรงถนนนิด ๆ อย่างเงี้ย เขาก็ถามว่า "มีคนมาไหว้เหรอ?" อะไรอย่างเงี้ย เราก็เล่าให้ฟังว่ามันเป็นอย่างงี้ แล้วก็ ท เราก็บอกว่า "แต่เกมอะลงมาแล้วเตะเลย"
อืม
คุณพ่อกับคุณแม่ก็มองหน้ากัน แล้วก็แบบ โอเค งั้นสิ่งที่ทำได้ เขาไม่ได้แบบให้ผมไปไหว้ตรงนั้น ไม่ได้ให้ทำอะไรตรงนั้นเลย เขาก็เก็บแล้วก็ทิ้งขยะ ใช่ไหมครับ เสร็จปุ๊บ เขา ก็ จับผม
อืม
ขึ้นรถ ปื๊ด ขับออกไปคลองสี่ มันจะมีวัดหนึ่ง เลี้ยวขวาปั้ง
เออ
เจอพระอาจารย์ ขอน้ำมนต์ครับ นี่คือสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ทำทันที ซึ่งผมไม่รู้เหตุผลว่ามันคืออะไร ซึ่งวัยนั้นเราก็ถามแล้วบอก "จะทำทำไม มันไม่ได้มีอะไร" แบบ "ทำไปอย่าพูดมาก" เขาพูดอย่างงี้ " ทำไปอย่าพูดมาก"
อ่าอ่าอ่า
เราก็ทำ ๆ ๆ เขาก็จะได้สบายใจ พระก็ไม่ได้พูดอะไร ไม่มีการทักมาบอกว่า อุ๊ย มา คือมายืน อะไรอย่างงี้ ไม่มีนะ ผมไม่เคยเจอพระมาทัก
อ่าอ่า
อะไรอย่างงี้เลย แล้วผมก็กลับบ้าน
เออ
กลับบ้าน ผมก็กลับบ้านก็นอน
ไปตามมา <chuckles>
กลับบ้านนอนเสร็จปุ๊บ
อืม
คืนนั้น มันไวมากพี่ มัน ผมก็ใช้ชีวิตตามปกติครับ นอนตี หนึ่ง ตี สองอ่านการ์ตูน
อ่า
ตอนนั้นก็นอนหลับ พอหลับไปปุ๊บ
<chuckles>
หลับ
ต่อต่อเลยต่อเลย
ตื่นขึ้นมา เฮ้ย ทำไมมันแบบเหมือนแปลก ๆ วะ คือสิ่งที่เราเห็นตลอดในเวลาเรานอน อย่างเงี้ยครับ แล้วเรามองไปที่กำแพง อย่างเงี้ยครับ เราจะเห็นเป็นการ จอกระจกตาเราเนี่ย มันจะต้องเห็นเป็น
อ่า
เป็นปกติ มันจะไม่มีคลื่น แต่สิ่งที่ผมเจอ คือผมหลับตื่นปุ๊บ แล้วมันเป็นคลื่นเลยครับ มันจะเป็นเหมือนคลื่นทะเลแบบ ในตาเรา ผมว่าอาจจะเป็นการปรับแสง <unintelligible> แต่ว่ามันแปลกตรงที่ไอ้คลื่นที่ว่าเนี่ย
อ่าอ่า
มันจะถูก อ ภายนอกเนี่ยมันเป็นคลื่นพี่
อ่าอ่า
แต่จุด จุดโฟกัสจุดเดียวที่เป็นรูปทรงที่เป็นเหมือนโดมขึ้นมา อย่างเงี้ยครับ เป็น เป็นโดม อย่างเงี้ย แล้วก็ครอบลง อย่างเงี้ย มันจะไม่มีอะไร แต่เป็นหลุมดำธรรมดา แล้วก็เป็นคลื่นรอบ ๆ แล้วผมก็ได้ยินเสียงหนึ่ง
อ่า เออแปลกแปลกดิแปลกดิเออเออ
ใช่ ได้ยินเสียงหนึ่ง พูดประมาณว่า "มึงเหยียบหัวกูทำไม?"
อืม
อันนี้คือสิ่งที่ตอนนั้นน่ะนะครับได้ยิน
โอ้โฮ
มึงเหยียบหัวกูทำไม
อ่า
เขาพูดอย่างงี้ ผมก็แบบขยี้ตาอีกที
จังหวะไหนวะ เออ ๆ
จัง ขยี้แบบฮึบ
เป็นเป็นเสียงเลยเหรอ
ใช่พี่ มันผมไม่แน่ใจผม
เสียงแบบก้องในหูเหรอหรือไง
ใช่ ๆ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  ไม่ได้เป็นเสียงแบบ คือมันเสียงเหมือนคนพูดข้างหูเราพี่ มันจะเสียงเหมือน เหมือนเคยได้ยินเสียงวี้ดใช่ไหมครับ
อ๋อ
เวลาเราเจอเสียงวี้ดในหูเราความดันสูง ๆอะ
อ่าอ่าครับครับ
มันจะคล้าย ๆ แบบนั้น แต่ว่ามันจะไม่ได้ชัดเป็นแบบเหมือนผมพูดผ่านไมค์อะ แต่ผมจับใจความคล้าย
อืม
ๆ อย่างนั้นว่า "มึงเหยียบหัวกูทำไม" อะไรอย่างเงี้ย ผมก็แบบ
อ่า
เหี้ยอะไรวะ งง คืออะไร แล้วก็ขยี้ตา แล้วก็มอง พอขยี้ ตาปุ๊บ มันหาย หายทุกอย่างเลยครับ ภาพก็แบบ ก็เป็นปกติทุกอย่าง เราก็อาจจะ ตอนนั้นน่ะเราก็คิดว่า
อ่าอ่า
ถ้าไม่มีไอ้ keyword ว่า "มึงเหยียบหัวกูทำไม" อะ เราก็จะไม่ ไม่รู้สึกอะไร เราก็รู้สึกว่าสายตาเราปรับไม่ทัน
อ่า
ผมก็ตัดสินใจ เปิดไฟ
อ่าแล้ว
เปิดไฟแล้วก็บอกพี่ชายว่า "เนี่ย เจอ เจอเคสนี้" พี่ผมก็บอกว่า "กูไม่เจออะไรเลยนะ" เขาบอก "มึงไม่เจอ มึงไม่ได้ทำหรือเปล่า หรือกูทำ" โลกครับ ยอมรับเลยครับ อันนั้นคือ ตอนนั้นคือยอมรับเลยว่าโลกแบบโลก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ตี สอง วิ่งลงข้างล่างขึ้นไปอีกหลังหนึ่งของแม่ ของบ้าน เคาะเรียกพ่อเรียกแม่ เจออย่างงี้ ๆ ๆ คุณพ่อคุณแม่สิ่งที่ทำก็คือลากเข้าห้องพระ ไหว้โกศคุณย่าครับ บอกคุณย่าว่าเราทำอะไรมา เราก็ยกมือไหว้ท่านบอกว่า "เกมทำอย่างงี้มาคุณย่า ถ้ามีอะไรคุณย่าปกป้องหน่อยนะ" นู่นนี่นั่นนะครับ จบ
เออ
ปุ๊บ พ่อก็ไม่ให้ไปนอนที่เดิมแล้ว ให้นอนห้องพ่อห้องแม่
อ่า
หลับครับ สบาย ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย แต่เรื่องมันมาหลังจากนั้นอีกครับ อันนี้เป็นสิ่งที่
ยังไง
อา
น้องชาย น้องชายผมเจอ หลังจากวันที่ผมไปบอกคุณย่าว่า "คุณย่าช่วยดูแลเกมหน่อยนะ ดูแลบ้านหน่อยนะ" นู่นนี่นั่น อันนี้ผมไม่ได้เจอเองนะครับ อันนี้น้องชายบอก ผมทำงานที่ชุมนุมเชียร์และแปลอักษรที่โรงเรียน ผมจะกลับดึกมากครับ ก็ ห้า ทุ่ม เที่ยงคืน น้องชายเนี่ยจะอยู่ ตอนนั้นน้องชายอยู่ประมาณ จำไม่ได้ว่ะ ป. อะครับ เขาบอกว่า เขาอะคิ เขาเห็นอะไรบางอย่างเดินขึ้นไปบนห้อง แล้วเขาคิดว่า เท้าพี่เกมเหรอ แต่เขาก็คิดว่ามันไม่ใช่เท้าพี่เกม
อืม
เพราะ
อ่า
โอ๊ย ๆ เวลาผมเล่าเรื่อง ผม ผม โอ้โฮ ผมไม่ ไม่ ไม่ได้ ไม่ได้พูดถึงท่านมานาน
ผม
ไม่ได้พูดถึงท่านมานานมากนะครับ ก็อันนี้
อ่า
อันนี้พูดตรง ๆ ผมไม่รู้ว่ายังไง เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ โอเค เอ่อ น้องผมเห็นเป็นเท้าที่เป็นเท้าคนแก่ครับพี่หมี พี่ พี่เนส เดินขึ้นบันได ซึ่งบันไดบ้านผมมันเป็น อ่า มันจะเป็นไม้แล้วเป็นร่อง ร่องเห็นร่องเท้า มันจะไม่ได้แบบบ้านสมัยใหม่ที่เป็นปูนนะครับ สมัยก่อนมันจะเป็น
อืม
ร่องครับ ก็จะเป็นเท้าขึ้นไปประมาณ สาม ขั้นครับ เป็นเท้าผู้หญิ ไม่ ไม่ เราไม่ เราไม่ขอ judge ว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายแล้วกัน เพราะน้องไม่ได้พูด แต่น้องอะ น้องผมอะเชื่อว่าเป็นคุณย่า เพราะว่าบันไดที่ขึ้นไปเนี่ย ก็ขึ้นไปเสร็จปุ๊บ ซ้ายมือเนี่ยห้องพระที่เรามีโกศคุณย่า
อ่า
ขวามือเนี่ยเป็นห้องพ่อห้องแม่ ส่วนอีกห้องหนึ่งใกล้ ๆ ห้องน้ำเป็นห้องน้องชาย ซึ่งเท้าเนี้ยเขาเดิน สาม ขั้น แล้วก็ขึ้น แล้วก็เข้าห้อง อันนี้คือสิ่งที่น้องพูดนะครับ
อาๆ
แต่ว่าน้องเองก็ไม่ได้วิ่งไปดู น้องก็รู้สึกว่าฉันขึ้นไม่ได้แล้ว ฉันก็เลย
เออ
อืม
นั่ง นั่งรออยู่ข้างล่าง เพราะตอนแรกน้องมันคิดว่าผมอะขึ้น แล้วมันก็คิดได้อีกทีว่าผมยังไม่กลับ มันก็เลย นั่ง รออยู่ห้องนั่งเล่น จนผมกลับมา แล้วก็เราก็เล่าเรื่องนี้ให้ฟังกัน
อืม
เสร็จปุ๊บก็เลยไปเล่าให้คุณพ่อคุณแม่ฟัง คุณพ่อคุณแม่บอกว่า ก็ไม่มีอะไร ถ้าอย่างงั้นก็คงเป็นคุณย่าหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นสิ่งที่น้องเจอ
เออ
นี่คือเหตุการณ์ในบ้าน อีกเคส เคส อีกเคสหนึ่ง ก็คือที่เล่าไปแล้วรอบที่แล้ว คือว่าหมาไปเห่าตรงประตูทุก ๆ ตี หนึ่งครึ่ง ตี สอง หรืออะไรสักอย่าง จำไม่ได้ แต่ไปเห่าตลอดครับ ถี่มาก
มันหิวเปล่า
ก็ไม่รู้เห่าอะไร ไม่ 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 ไม่น่าใช่ เพราะมันเลี้ยงในบ้าน อันนั้นเป็นปอม
นี่ นี่นึกนึกภาพตอน
อันนี้โต
นึกภาพตอนมึงเตะอะ ผีแม่งแดกข้าวอยู่เปล่าวะ
อืม
แบบ ไอ้สัส กินข้าวอยู่โดนปั๊ว
อันเนี้ยผมไม่รู้เลยพี่ ผมไม่รู้เลย
<chuckles>
อันนี้จริงๆแต่
เขาคงโกรธมากอะ เป็นกูกูก็โกรธไอ้เหี้ย ถ้ากูกินข้าวอยู่อะ แล้วมึงไปเตะอาหารกูอะ
แต่ผม ผมก็โกรธที่แบบทำไมมึงมาทำอย่างงี้กับบ้านกูวะ
อืม
บ้านกูคือมีคนอยู่อะ คือถ้ามันเป็นการไหว้โดยที่ไม่มีคนอยู่
เออ
นึกออกพี่ ผมก็รู้สึกว่า โอเค มัน มันเป็นสิ่งที่คุณพึงกระทำ จริง ๆ คุณก็ไม่ควรกระทำอะ แต่ว่ามันมันก็ไม่มีเจ้าของบ้าน
เออ ๆ
แต่เนี่ยมันเป็นบ้านผมอะ คุณไม่มีสิทธิ์มาทำแบบนี้ในมุมนั้น ตอนนั้นเราก็
เออ
เรา เราไม่ได้คิดขนาดนั้น เราคิดแค่ว่ามึงไม่ควรทำแบบนี้หน้าบ้านกู มึงมาทำพิธีอะไร
<chuckles>
อะไรอย่างเงี้ย ใช่
เนี่ยคุณคุณเรวานยังบอกเลย
อะฮะ
แสดงว่าเตะนี่ไม่น่าแค่โดนกระทงนะครับ น่าจะโดนเต็มหัว
<laughs>
เออ
เออ
<laughs> กูนึกภาพตามอยู่ เออ มัน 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 มันคงแบบ มันคงเคืองอะนะ แต่ แต่เข้าบ้านได้ไงวะ
ใช่
ถ้าพูดตามหลัก ทางผีแล้วอะ
ผมไม่รู้เลยผมไม่รู้เลยไม่
เพราะว่าผีต้อง
อันเนี้ยไม่รู้
ถ้าผีเร่ร่อน หรือว่าสัมภเวสีเนี่ย หรือ
อืม
อะไรสักอย่างที่ไม่มีหลักแหล่งอะ เขาต้องขออนุญาตก่อนนะ
อืม
เออ
เออในแอเรียบ้านนะ
ต้องต้องต้องขอ ต้องขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางก่อน
อืม
ตาม ตามที่เขาเล่า ๆ กันน่ะ
อืม แต่ว่าเดี๋ยวผมจะไปถามคุณพ่ออีก
เออ
คุณพ่อ คุณแม่ พี่ชายว่า
ตึก
ว่า ว่าเจออะไรเพิ่ม เพราะว่า ตอนแรกอะบ้านผมอะ อันนี้เล่าให้ฟังเฉย ๆ ไม่ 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 ไม่มีเรื่องผีแล้วนะครับ อันนี้แอบเล่าให้ฟัง บ้านผมผมจะเป็นคนกลัวผีมากสุดเลยครับ
ครับ
ผมเป็นคนกลัวผีมากสุดเลย ตอน ตอนเด็ก ๆ นะครับ เพราะว่าคุณพ่อไม่กลัวเลย
อ้อ อืม
คุณพ่ออยู่วัดตั้งแต่เด็ก เพราะว่าหลวง หลวงปู่เป็น เป็นพระเนาะ คุณแม่เป็นนักเคมีครับพี่หมี เป็นนักวิทยาศาสตร์ เป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์
เคมีคือ
ส่วนคุณพ่อก็เป็นวิศวกร แล้วก็มาเป็น เอ่อ วิศวกรสิ่งแวดล้อม เป็นนักวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อม เพราะฉะนั้นผมโตมาในครอบครัวที่ควรจะเป็นวิทยาศาสตร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ แต่ว่าที่น่าแปลกใจคือตอนเด็กผมกลัว ใช่ไหม แต่พอโตมาเนี่ยผมกลัวน้อยลงมาก แต่คนที่กลับมาเชื่อเนี่ย
อืม
คือคุณพ่อ คุณแม่ และพี่ชาย นี่คือ สาม คนที่เชื่อ แล้วตอนเนี้ยเขาบอกผมว่า เขาก็เจออะไรเยอะแยะ แต่ว่าเขาไม่ได้เล่าให้เราฟัง เพราะเราอะเป็นคน Anti ไปแล้ว พอเราโตขึ้นมาได้ระดับหนึ่ง พอเราเริ่มมีฮอร์โมน เราก็จะเริ่มท้าเหมือนที่ผมเล่า ๆ ไปอะนะครับ แล้วเขาก็จะกลายเป็นว่าพวกเขาเองพอแก่ตัว ทั้ง ๆ ที่เป็นนักวิทยาศาสตร์ ดันไปเชื่อเสียอย่างงั้น
เออๆ
ซึ่งก็แบบ
เออ
อืม แปลก ๆ เหมือนกัน แปลก ๆ เหมือนกัน แล้วคุณพ่อเนี่ยเคยพูดกับผมตอนนั้นที่ผมกลัวผีมาก ๆ แล้วคุณพ่อพูดผมจำขึ้นได้เลย พ่อผมบอกว่า "อยู่มาอายุ สามสิบแปด ยังไม่เคยเจอผีเลย จะมากลัวอะไร" ด่าผมอย่างงั้นตอนนั้น ผมตอนนั้นผมอายุ
อา
สิบ ขวบ ตอนนี้พ่อผมเจออะไรก็เป็นผีไปหมดอะ ผมก็ไม่รู้ ทำไมเหมือนกัน เดี๋ยวผมจะไปคุยกับคุณพ่อ
<chuckles>
จริง ๆ ผมว่า อ้าว อะไรวะ ไหว้นะ โอ้โฮ แต่ก่อนหิ้งพระเล็กนิดเดียว เดี๋ยวนี้นะ มาครบเลย
ขยาย เออ
โอ้โฮ อะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยอะ เราก็ไม่อยากพูดพาดพิงถึงศาสนาอื่นเนาะ แต่ว่าพ่อผมมาทุกศาสนาตอนเนี้ย จริง ผมก็แบบ
อืม ๆ
อืม
อืม ก็เป็นเรื่องที่เอามาแชร์กันครับ ขำ ๆ แต่ว่า
เค
อันนี้คือบ้านทั้งหมด
ตอน
คือบ้านทางสามแพร่งหมดเลยเหรอพี่?
หลังเดียวกัน มันอยู่หลังเดียวกันครับ มันคือบ้าน บ้านแฝดเนี่ย ลักษณะของบ้านแฝดคือตัวบ้านมันจะติดกันนะสมัยก่อน ทีนี้ตอนแรกมันมี เราซื้อหลังนี้ ใช่ไหม นี่คือบ้านสาม สามแพร่งหลังนี้
เออ
แต่มันติดกับหลังนี้ด้วย ทีเนี้ยหลังเนี้ยมัน ก็ตอนนั้นคุณพ่อเขาซื้อไปแล้วรู้สึกมันยังไม่พอ เพราะลูกมีแค่ สอง คน แต่พอมีลูก สาม คนเนี่ย เขารู้สึกว่า อะ ต้อง สอง บ้านแล้ว เขาก็เลย ข้างบ้านเขาจะขายพอดี พ่อก็เลยขอซื้อ มันก็เลยกลายเป็นบ้านทางสามแพร่งที่อยู่ติดกัน แล้วก็อยู่บ้านหลังนี้มาตลอดจนอายุ สิบแปดสิบเก้า ที่ไปเรียน ม.บู ประมาณนั้น
อืม งั้นมีเรื่อง Expo เรื่องหนึ่ง ไอ้เรื่องที่
เรื่องอะไรครับ
ลมเพลลมพัดอะพี่ ที่แบบว่ามีคนเรียกชื่อเรา
อืม
อะไรเงี้ย อันนี้ไปอ่านมา เคยทำคลิปเรื่องอินจันมั่น มั่นคงอะ เคยได้ยินกันเปล่า?
เออ ๆ ใช่ ๆ ที่เขาบอกว่าเรียกแล้วก็ไป
เออ
อา โอเค
ใช่เอา
จำได้
ถ้า ถ้าเกิดว่าเรียกชื่ออินจันมั่นคง แล้วมีคนขานรับ อะไรเงี้ย ก็จะถูกดึงตัวไปฝังอยู่ใต้ ใต้เสาหลักเมืองอะ
อืม
เออ มันก็เลยกลายเป็น เป็นเหมือนแบบกุศโลบายของผู้ใหญ่สอนเด็กว่า ถ้าเกิดว่ากลางคืนอะ มีคนเรียกอะห้ามทัก อะไรเงี้ย
อืม
อันนี้ไม่แน่ใจว่ามันคล้องกันหรือเปล่า แต่เขาก็ เออ ว่า ๆ มาว่าน่าจะมีส่วน อะไรประมาณเนี้ย เพราะว่าผู้หลักผู้ใหญ่ก็สอนกันมาว่า เออ คน เวลากลางคืนเรียกอะอย่าทัก หรือว่าถ้าเกิดว่ามองเป็นมุม มุมแบบวิทยาศาสตร์จริง ๆ อะ อาจจะแบบเรื่องของโจรอะไรหรือเปล่า ที่แบบว่า
ใช่ ๆเออ
มัน
พี่จะพูดแนวๆนี้พอดี
เอออะไรอย่างเงี้ย
อา ก็คือเป็นการเช็กไงมันเป็นการเช็กโจร
ใช่แล้วมันก็มองได้หลาย
ใช่ ๆ ๆ
อืม
อืม